สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลเนาะ ก็อุ๊ยพี่น้องดู ท่านั่ง ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกหน่อไม้ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเนาะ วันนี้นะตอนขึ้นเขามาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ พอมาถ่ายคลิปอีกทีนะ จะเต็มตะกร้าแล้วนะพี่น้อง ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะ กันเปลือกหน่อไม้ โดนมือโดนมีดนะ โดนมีดโดนมือเนาะ ปอกหน่อไม้บาดมือนะ เดี๋ยวเราก็ แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน นี่คือตัวอย่างนะคะ ที่หามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ ว่า มัน เป็นหน่อแบบนี้ นะคะพี่น้อง นี่ที่ได้ก็เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเราจะปอกหน่อไม้ให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ขออนุญาตนะคะท่านั่ง อาจจะไม่สวยโสภา เออ ก็เรามาวันนี้เปลี่ยนคู่นะ เปลี่ยนเพื่อนนะ มากับเจ๊นาสองคนนะ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็มาดูหน่อไม้นะคะ นี่ เราก็จะปอกให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้ชมกันเลยนะคะวันนี้ วันนี้นั่งอยู่ร่องน้ำธรรมชาตินะคะ น้ำนี่น่าจะสามารถกินได้แหละ มันเป็นน้ำพุเนาะ นี่ตรงที่หนูนั่งตรงนี้เป็นน้ำนะ แอ่งน้ำนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ชมปอกหน่อไม้ก่อน แต่ละหน่อก็ออกมาสวยงามแบบนี้ นี่ เต็มตะกร้านะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่ถุงแล้วก็ใส่เป้ สะพายหลัง เพราะว่า ยิ่งไม่มีเอวยิ่งหนัก นะคะ เจนาอยู่ด้านบนทางโน้นนะ หนูมานั่งถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน วันนี้นะกิ๊กไม่ได้มานะ ไปทาหน้ายางเนาะ ไปทาลิปสติกสีแดง บอกว่าหน้ายางเน่านะคะ ฝน โดนฝนเยอะนะ หน่อไม้ช่วงนี้ก็จะแก่แล้วนะ หางยาวเนาะ ก็จะไม่เป็นสีชมพูอ่องตองหรือสีม่วง ที่เหมือนช่วงต้นฤดูที่พ่อมาต่อยไป ใช้เสียมไปขุดเนาะ เสียมน้อยไปขุดนะ แล้วก็จะเหลาเอาแบบนี้นะ เปลือกมันแข็งมากนะคะ ต้องระวัง วันนี้ไม่รีบนะพี่น้อง ได้กี่ถุงก็เอาเนาะ สี่ห้าถุงก็เอานะ เพราะว่ามาตอนบ่ายมันเหนื่อย มันร้อน มันแดดนะ แต่พอมาต่อยบอกไปเถอะนะคะ เพราะว่า จะได้ มีคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะ หลังจากที่พาน้องมาต่อยไปยื่นเอกสาร ที่โรงเรียนเต่างอยเพื่อที่จะยื่นสอบ นะมหาลัยขอนแก่นนะ ก็น้องมาต่อยก็จะ ไปรับเอกสารอีกในวันที่โอ้ในวันพฤหัสนะคะ เราสองแม่ลูกก็ไม่ง้อแล้วพ่อมาต่อยแล้ว แต่วันนี้ นี่ ภูมิใจนำเสนอ หน่อไม้มีแต่ หน่อสวยๆ เผื่อ เอฟ ซี มาหาก็จะได้มีของฝากของต้อนนะ ขากลับเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไป เล่นน้ำ นะคะ ที่เจ้าออเรนจ์เล่นวันนั้นเนาะ ก็วันนี้เอาขากล้องมาด้วยนะคะ ก็เลยนี่ มีดีให้อวดพี่น้องเอ้ย ถึงเงินทองเราจะไม่ค่อยพอใช้ แต่เราก็หาอยู่หากินนะพี่น้อง ก็บางวันบางคาบก็ซื้อบ้างนะ เพราะว่า เด็กน้อยเนาะเขาไม่กินเหมือนเรานะ เรากินต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วกะปิ เด็กเขา เด็กเขากินไม่ได้นะ แต่บางคนบางบ้านเขาก็กินกันนั่นแหละ นะแต่บ้านหนูเขาก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะสำหรับเด็ก มาแล้วบ่ ก็เสียงขานก็อยู่ข้างบนนู้นนะคะ วันนี้เราพา เอฟ ซี มา ดูการปอกหน่อไม้สดๆนะคะ ที่กลางป่าเลยนะ นั่งอยู่ใน ห้องห้วย ร่องน้ำธรรมชาติ ฮะ มีแมงเขามาหาก้อนเห้าบ่ มีแมงเขามาหาก้อนเห้าบ่ มือเลิบเก้าละ ไม่อยู่บ่ บ่ มีได้ไก่เด้อตุมานะได้ยินเสียงน้ำไหลได้อันนี้เพิ่นมีได้ยินว่าเสียงน้ำ ตุกันไม่ได้อยู่ไก่เสียงน้ำได้ มีได้ขึ้นมาฮอดพี เจนาบอกว่ามีคนหาก่อนเราแล้วนะคะ ของเจนาก็ได้เยอะนะพี่น้องตอนเจอกันตอนนั้นนะ ได้แทบจะเต็มตะกร้าเลยแหละเพราะว่าตะกร้าใบเบิ่มเลยนะเท่าตะกร้าผ้าเนี่ย เลาะลงเท่านั้นแล้ว เพิ่นผัดได้แต่โนใหญ่ๆเนาะ เพิ่นผัดได้แต่โนใหญ่ๆ น้ำเราก็เอามานะพี่น้องกินน้ำก่อน ขออนุญาตนะคะ เก็บหน่อไม้ใส่ถุงก่อนนะคะ ถ้อยหน่อไม้กันเด้อ เอาหน่อไม้เสิร์ถุงก่อน เดี๋ยวใส่ถุงเสร็จแล้วจะโชว์ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ว่าได้เยอะไหมนะ ที่อยู่ด้านหลังนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะ มีโขดหินมี ต้นไม้ใหญ่ล้ม นะทั้งมันแก่ตายทั้งมัน หมดอายุไขเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมี นะกับดัก สำหรับดักสัตว์ป่าของชาวบ้านนะ มีมะแรงด้วยนะคะ สองตัว ไปฝากน้องไอเดีย นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่ เป้ฮะสะพายเอา กุญแจรถเราเด้ กูโย ได้หลายถุงแล้ววันนี้ไม่ได้เอาป้องมันได้พี่น้อง วันนี้เอาแต่หน่อมันล้วนๆนะ เก็บสัมภาระใส่กระเป๋าก่อนนะคะเดี๋ยวลืม นี่ แล้วก็มัด ดูแอ่งน้ำพี่น้องนี่ไซติงลิง ดูบรรยากาศรอบๆนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย